สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ พบพ้อกับสวนเกษตรบ่าวนนท์ Channel คือเก่านะครับพี่น้อง กะ โอ้ย ใบอ้อยมันขูดมือครับพี่น้อง มื้อนี้กะ บ่าวนนท์ก็สิมานำมีเรื่องมานำเสนอพี่น้องคือเก่านะครับพี่น้องก็คืออ่าเห็นบ่พี่น้อง อยู่ข้างซ้ายบ่าวนนท์เนี่ยสิอยู่ข้างขวาของท่านผู้ชมนะครับที่อยู่ในจอ ก็สิมีกออ้อยอยู่นะครับพี่น้อง บ่าวนนท์ก็เลย จะเอามานำเสนอนะครับอ้อยนี้มันเป็น เป็นอ้อยแดงนะครับพี่น้องเป็นอ้อยแดงแล้วก็ สาเหตุที่ บ่าวนนท์ปลูกขึ้นมาเนี่ยก็เพราะว่าหนึ่งก็คือหนึ่งแบบอ่าเห็นเห็นเขาเป็นล่ำล่ำสีงามนะครับเขาสิมีล่ำสีแดงอมม่วงนิดนึงนะครับแล้วก็ บ่าวนนท์ว่าเห็นมันแปลกดีก็เลยนำมาปลูกนะครับพอ พอนำมาปลูกแล้ว ก็ถึงรู้ว่ามันมีประโยชน์ทาง เขาเอิ้นทางหยังอะครับทาง ทางวัฒนธรรมได้บ่ครับหรือทางประเพณีจั่งซี้แหมครับอ่าก็คือ บ้านเราเจริญแล้วมีรถวิ่งผ่าน <laughs> ก็คืออ่า ถือว่าเป็นประเพณีเนาะครับพี่น้องก็คือจั่งขึ้นบ้านใหม่จั่งซี้ครับ ขึ้นบ้านใหม่ยกเสาเอกเสาโทเนี่ยครับ เขาก็สิมาเอาไปเนาะครับแล้วก็งานแต่ง งานแต่งเนาะครับแล้วก็งานอ่า มันสิมีงานบุญอิหยังครับบุญ บุญอิหยังเกี่ยวกับศาสนาเราเนี่ยที่ที่เขาเจ้าเอาอ้อยไปวัดนั่นแหมครับพี่น้อง เพราะว่าบ่าวนนท์เห็นอยู่เคยเห็นอยู่เขาเอาอ้อยไปวัด แล้วก็ พอ พอบ่าวนนท์ปลูกนะครับก็รู้สึกดีใจนะครับที่ว่า มื้อเช้าเนี่ย คือมื้อเช้านี่มี มีลุงกับป้าที่อยู่ข้างกันเนี่ยครับ โอ้ บรรยากาศมีนกบินผ่านด้วย <laughs> อ่า มื้อเช้านี่ก็คือมีมีป้า เพิ่นสิขึ้นบ้านใหม่เนาะครับ เพิ่นอ่า ได้มาขอขออ้อยบ่าวนนท์ก็ ก็รู้สึกดีใจครับที่แบบว่าเอ้ยเราปลูกไว้มันก็ ก็ยังมีประโยชน์อยู่คน คือคนก็ยังมองเห็นจั่งซี้นะครับแบบว่า เราปลูกไว้มันก็บ่ได้เสียหลายบ่ได้เสียถิ้มเราอีกอย่างหนึ่งก็เป็นแนวกันชนให้เราพร้อมเนาะครับแนวกันชนสวนแบบพวก สารเคมีต่างๆจั่งซี้เนาะครับ ก็เลย คือคือที่เอามาเอามาเว้านี่ก็คือมีความรู้สึกว่าเออดีใจครับที่แบบว่าเราเราปลูกอิหยังขึ้นมาจักอย่างหนึ่งอะรู้สึกว่ามันมีประโยชน์ทาง ทางบุคคลหรือทางโอ้ยยุงก็หลายหลายพี่น้อง ให้กับบุคคลให้กับทางศาสนาที่เขาไปทำพิประกอบพิธีจั่งซี้นะครับ ก็เลยรู้สึกดีใจนะครับพี่น้องก็เลยเอา ก็เลยเอาคลิปเนี่ยมาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องเบิ่งว่าเออเราปลูกอิหยังไว้มันก็บ่ได้เสียบ่ได้เสียหายบ่ได้เปลืองพื้นที่บ่ได้หยังจั่งซี้นะครับพี่น้องเนาะจั่งใดก็ ฝากพี่น้อง ติดตามสวนเกษตรบ่าวนนท์ได้เด้อครับเดี๋ยวมีหยังดีๆเดี๋ยวบ่าวนนท์สิ เอามา เว้าสู่พี่สู่น้องแล้วสิเอามาให้พี่น้องเบิ่งว่าลักษณะต้นมันเป็นแบบใดอิหยังจั่งใดจั่งซี้นะครับบ่ว่าสิเป็นพืชหรือเป็นผักอิหยังชนิดต่างๆนี่ครับที่บ่าวนนท์ไป ไปพ้อหรือไปพบเห็นมาเนี่ยก็สิ เอามานำเสนอให้พี่น้อง เรา ได้ได้รับรู้เนาะครับแล้วก็เพื่อมันสิเป็นประโยชน์บางคนก็อยากได้หน่อได้พันธุ์ไปปลูกสวนเกษตรบ่าวนนท์มีแจกเด้อครับพี่น้องจั่งใดก็ถ้าอยากได้อิหยังจั่งใดก็ติดต่อเข้ามาเนาะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งรายละเอียดกันต่อว่าว่า ลำต้นมันสิเป็นแบบใดลักษณะต้นมันสิสูงอิหยังประมาณใดจั่งซี้เนาะครับแล้วต้นกอหนึ่งสิมีจักต้นจักหน่อ โอ้ยหมดหลายครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวเข้าไปติดตามกันเลยครับพี่น้อง ครับพี่น้องนี่ หน้าตาอ้อยแดงเนาะครับพี่น้อง ลำเขาสี สียาวนะครับพี่น้อง ลำสียาว ครับต้นสิเป็นสีแดงออกม่วงๆนะครับพี่น้อง ก็ ปกติอ้อยพันธุ์นี้ก็ คือ ส่วนมากสิไป เฮ็ดกับพวก ถ้ามีงานมงคลนะครับพี่น้องจั่ง จั่งงานแต่งนี่ก็ใช้อ้อยนะครับพี่น้อง แล้วก็ งานขึ้นบ้านใหม่นะครับอ้อยแดงก็สิมีประโยชน์แล้วก็ งานยกเสาเอกเสาโทนะครับพี่น้องก็สิมาเอาอ้อย ไปผูกใส่เสานะครับพี่น้องก็เป็นสิ่งอ่าสิริมงคลจั่งมื้อเช้านี่ก็มีอ่า ลุง บ้านใกล้กันนี่ครับเขาเจ้ากำลังสิเฮ็ดยกเสาเอกเสาโทนะครับเขาเจ้าก็ได้มาขอขอไป คือตอนแรกเขาเจ้าก็สิขอซื้อแหละพี่น้องแต่ว่า มันเป็นงานมงคลเนาะก็เลย บอกเพิ่นว่าเอาไปโลดว่าซั่น เพิ่นก็เลยมาขุดเอา จักเพิ่นขุดเอาจักหน่อจักต้นดอกบ่ได้เบิ่งนำเพิ่นครับมื้อเช้านี้ เพิ่นเอาไปเอาไป ยก เสาเรือนครับอืม ยกเสาเรือน ก็ เลยอนุโมทนาสาธุกับเพิ่นไปครับมื้อเช้านี้เพิ่นก็มาขอกับอ่า บ่าวนนท์นี่แหละครับ อันนี้ปลูกไว้ทั้งหมดนี่มีสามกอนะพี่น้องนี่ก็คือหนึ่งกอสองกอ แล้วก็สามกอมื้อเช้าเพิ่นขุดเอาอยู่กอนี่แหละครับพี่น้อง จักเพิ่นเอาจักต้นบ่ผมบ่ได้เบิ่งแต่ว่าต้นนี้ มีประมาณ ห้าหกหน่อนี่ล่ะมั้งครับพี่น้อง บางคนก็ว่าใส่ใส่ สี่หน่อว่าซั่น ขึ้นเรือน ก็แล้วแต่ประเพณีไผมันนะครับพี่น้อง บางคนก็เอาไปเป็นคู่ อืมจักงานแต่งจั่งซี้เอาไปเป็นคู่ อัน อันนี้บ่ได้บ่แม่นกอเดะครับพี่น้องคือลำอ้อยมันล้มนะครับ มันล้มแล้วมันก็เกิดครับ มันแตกหน่อ ปลูกง่ายครับอ้อยพันธุ์นี้ อืม ที่บ่าวนนท์ ส่วนมากก็สิ เอาไปไหว้เนาะครับพี่น้อง ไหว้วัน ไหว้อ่า เสด็จพ่อที่ที่เขาเฮ็ดเป็นชุดนะครับพี่น้อง ยามวันพระวันหยังนะครับ ไหว้เสด็จพ่อรอห้าก็อันนี้แหละครับพี่น้อง ก็เป็นอ้อยประเภทนี้แหละที่เขาเป็นนิยมกันไหว้แล้วก็ เอ็มสิมีบุญอีหยังอีกอันนึงครับที่เขาใส่อ้อยเนี่ยครับ บ่าวนนท์จำบ่ได้เนาะ มันสิมีบุญอีกบุญหนึ่งที่เขาใส่อ้อยแดงเนี่ยครับ กะอ้อยชนิดนี้ก็สรุปแล้วก็คือ ใส่ประกอบพิธีทางศาสนานะครับพี่น้องอ้อยแดงเนาะสำหรับอ้อยแดง เออแล้วก็ กินกะหวานพี่น้อง หวานดี ครับเพราะป้อง ช่วงป้องเขามันยาวนะครับพี่น้องเด้อ เนี่ย ช่วงป้องเขายาวครับ มันสิบ่บ่สั้น กะน้ำก็หวานดีครับพี่น้อง เวลาเราปอกเปลือกหรือว่าสอออกมามันสิเป็น สีเหลืองๆแน่เนาะครับพี่น้อง มันสิเป็นสีเหลืองๆหวานครับพี่น้องกินแล้วก็หวาน แซ่บนะครับ กินแล้ว กินแล้วฟันสิขาวเด้พี่น้องเพราะว่าเราเคี้ยวเนาะ เวลาเรากินเราเคี้ยวแล้วก็มันสิไปถูฟันเนาะครับเฮ็ดให้ฟัน เฮ็ดให้ฟันขาวฟันสะอาดครับ ดีกว่าแปรงสีฟันเด้อพี่น้องคันกินอ้อยนี่บ่ต้องเปลืองยาสีฟันยากพี่น้องบ่เชื่อลอง เอาไปกินเบิ่งเด้อครับ <laughs> เพื่อนบ้านมอง <laughs> เพื่อนบ้านมองมาแซว <laughs> ลองลองเอาไปกินเบิ่งเด้อครับพี่น้องมันสิหวานแล้วก็เฮ็ดให้แขวงามนะครับแขวขาวสะอาด เดี๋ยว อ่าเสร็จจากคลิปนี้แล้วเดี๋ยวบ่าวนนท์สิมา รีดใบมันออกนะครับเดี๋ยว ถ้าผู้ใดสนใจพันธุ์เด้อครับบ่าวนนท์มีมีให้เด้อพี่น้อง ติดต่อมาได้ บ่าวนนท์บ่เอาแพงคือ หมู่เพิ่นดอกครับเอาแค่ข้อละบาทก็พอนะครับ บางคนก็สองบาทห้าสิบพู้นเด้พี่น้อง อืมแต่ว่ามันก็แล้วแต่พันธุ์เนาะแต่ว่า พันธุ์อ้อยแดงของบ่าวนนท์นี่ก็เอาแค่บาทเดียวอืม แค่บาทเดียว ร้อยคอขึ้นไปเด้อพี่น้องส่งส่งให้ฟรีถ้าร้อยคอขึ้นไป ร้อยคอคือร้อยท่อนร้อยตาเนาะพี่น้อง ส่งให้ฟรีเลย อันนี้ปลูกไว้ครับปลูกไว้นี่ก็บ่ทันได้พอปีเด้พี่น้องปลูกบ้อง หน้าฝนปีที่แล้วประมาณ พฤษภามิถุนาครับเดี๋ยวอีกบ่กี่เดือนก็สิครบปีแล้วครับพี่น้องเบิ่งมันแตกกอได้พี่น้อง อันนี้ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ได้แต่ว่าน้ำหดหดหดอยู่เรื่อยๆครับ หดน้ำเขาอยู่เรื่อยๆนะครับปลูกตอนแรกก็คิดว่าสิบ่เกิดแล้วพี่น้อง เพราะว่า ปลูกไว้โดนเติบได้พี่น้องน้ำก็ อาทิตย์ละเทื่อหด ดินก็แห้งบัดนี้ พออยู่ไปอยู่มามันเกิดมาหน่อหนึ่งครับพี่น้องพอเกิดมาหน่อหนึ่งก็สองหน่อสามหน่อพอได้ฝนมาอีกพี่น้องพึบขึ้นเลยบัดนี้ ก็เลยเอาขี้ไก่มาใส่พอขี้ไก่มาใส่ แตกยอดอีกมึงดูพี่น้องแตกบ่เซาเลยพุ่นน่ะ พอช่วงนี้ก็ รดน้ำประมาณอาทิตย์ละเทื่อเนาะพี่น้องก็บ่ได้ก็บ่ได้หลายยาก็บ่ได้ฉีดพี่น้องก็คือ ปลูกแล้วก็ปลูกแบบอินทรีย์ไปเลยนะครับแบบธรรมชาติเลยเทวดาเลี้ยง บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่ หมายถึงว่าปุ๋ยนี่ปุ๋ยเคมีนะครับพี่น้องแต่ว่าถ้าเป็นปุ๋ยพวกปุ๋ยขี้ไก่นี่ใส่อยู่อืมใส่ก็ใส่แต่ขี้ไก่เห็นบ่พี่น้องนี่ ปุ๋ยขี้ไก่นี่ก้อนมันยังบ่ละลายเลยครับเนี่ย นี่คือปุ๋ยขี้ไก่นะครับพี่น้องไก่ก็เป็นไก่ ไก่พันธุ์เนื้อนะครับที่เขาใส่ขี้แกบหลายๆอ่ะครับอืม เนี่ย งามๆครับพี่น้องลำส่ำแขนนี่ล่ะ ครับผู้ใดสนใจก็ ติดต่อสวนเกษตรมาเด้อพี่น้อง มีแบ่งปันให้พี่น้องปลูกอยู่ตอนแรกก็คิดว่าปลูกไว้สิบ่มีประโยชน์เนาะพี่น้องบัดพอ เห็นหมู่เขาเจ้ามาถามแล้วก็ เห็นผู้เฒ่าผู้แก่มาเออปลูกไว้ก็ดีคือกันแล้วว่าซั่นว่า เออ ผู้ใดมาขอก็ให้ผู้ใดมาซื้อก็ขายครับพี่น้อง แบ่งปันกันไปปลูกเนาะเพิ่นว่า แถวนี้เขาเจ้าสิบ่ปลูกกันพี่น้องเขาก็ว่าเอ้า เป็นหยังบ่าวนนท์คือหามาปลูกว่าโอ้เห็น เห็นมันงามก็เลยอยากได้ซั่นดอกเพราะว่าถ้าริดใบมันออกเด้พี่น้อง ถ้าริดใบมันออกแล้วฝนตกเนาะ ริดใบมันออกฝนตกลำสีแดงๆพี่น้องแล้วก็เอาเนี่ยเห็นบ่บ่าวนนท์น่ะเสือกมัดไว้บ่ให้มันนั่น บ่ให้มันเอ็นเอียงนะครับอันนี้เสือกเสือกนี่เป็นเส้นเอ็นเด้พี่น้อง บัดนี้สิเป็นกองามเด้พี่น้องอืมเดี๋ยวบ่าวนนท์สิแต่งมันอยู่ให้ ให้หน้าฝนมาก่อนเพราะว่าตอนนี้ลูกน้อยเขาก็เกิดมาหลายแล้วครับตอนที่ ตอนที่ อ่า มัด เสียกนี่ไว้น้อน้อยเขาบ่ทันได้เกิดนะครับเพราะตอนนี้น้อน้อยเกิดหลายเกิดหลายแล้วบัดนี้จังจังซี่ก็สิเอาออกได้พี่น้องนี่ เนี่ยลำจังซี่ก็สิเอาออกเออเนี่ย สิเอาออก เนี่ยครับคล้ายๆสิแต่งต้นเขาให้มันงามนะครับพี่น้องเนี่ย เอาออกหมดเลย เดี๋ยวบ่าวนนท์สิไปเฮ็ดอีกทีหนึ่งนะครับพี่น้องจังต้นนี่เห็นบ่พี่น้อง พอออกแล้วลำเขาก็สีแดงพุ่นนะครับ ลำสีแดงใหญ่ เนาะ จังได้ก็ฝากพี่ฝากน้อง กดติดตามกดไลค์กดแชร์กับบ่าวนนท์เนาะครับสวนเกษตรบ่าวนนท์ Channel นะครับ ฝากให้พี่น้องซอยติดตามให้กับบ่าวนนท์แน่นะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้า รถเพื่อนบ้านวิ่งมาอีกแล้วนะครับ เพราะว่าที่ปลูกนี่ปลูกอยู่ข้างถนนนะครับห่างถนนมากกว่าบ้านสี่เมตรนะครับพี่น้องก็เลยติดถนนนิดนึง เพราะฉะนั้นย่านย่านอ้อยไปเกะกะถนนก็เลยเอาเสียกมามัดไว้นะครับ เพื่อความสวยงามแล้วก็เป็นแนวกันชนพร้อมนะครับ พี่น้อง เพื่อว่าบางที่รถถ้าถนนมันโล่งเกินไปแล้วรถก็สิแล่นแบบบ่ระวังสินะก็ยามคืนคันรถแล่นสาดแสงไฟมาก็เห็นว่าเออหม้องนี้เด้อเป็นป่าก็สิได้แล่นแต่ถนนแล่นแต่ในถนนนะครับ พี่น้องก็มีข้อดีอยู่ก็เลยปลูกเป็นแนวกันชนไว้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับสวนเกษตรบ่าวนนท์นะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ สวัสดีครับ